ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะอันนี้นะครับ ก็ เอ่ออย่างที่แคะแซะแงะบอกนะครับผมก็วันนี้นะครับช่างติดกระจกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ามีคนคอมเมนต์มานะครับว่าไม่ตรงปกนะครับก็อันนี้นะครับก็คือบานสลับนะครับอย่างที่เขาบอกนะครับเขาบอกว่าเป็นบานสลับนะครับไม่ใช่ว่าเปิดใครเปิดมันนะครับนี่คือบานสลับก็จะเห็นว่าเอ่อที่ช่างวาดลูกศรออกมาแบบนี้ใช่ไหมเป็นบานสลับนะครับผมนี่ครับแบบนี้จะเปิดแถบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดแถบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเปิดแถบนี้ก็ได้ นะพี่น้อย นี่ครับก็นี่มาดูนะครับเข้ามาดูข้างใน นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นมุ้งลวดนะครับผมนี่มีมุ้งลวดด้วยนะครับเปิดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาปิดนะครับ มุ้งลวดนะครับอันนี้เป็น เอ่อทำไมช่างถึงเอามุ้งลวดมาไว้แถบนี้นะครับเพราะว่าเอ่อจริงๆนะครับถ้าถ้าเอามาเอามาไว้กับอันนี้นะครับบานนี้มันจะมันจะติดกันนะครับต้องเอามาไว้บานที่อยู่ฝั่งข้างนอกนะครับนี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นมุ้งลวดกันยุงนะครับผมอ่าลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือจบเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนบานหน้าต่างนะครับนี่พี่นุ้ยมาดู นะครับบานหน้าต่างตรงนี้นะครับก็มุ้งลวดเหมือนกันนะครับ เอ่อเป็นบานสลับเหมือนกันนะครับนี่ครับสลับกันเปิดนะครับจะเปิดข้างนี้ก็ได้นะครับเปิดด้านนี้ก็ได้ หรือจะเปิดด้านนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน นะครับนี่ได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่เรานะครับบางทีนะครับแค่แงะนะครับตั้งซิงค์ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เปิดด้านนี้นะครับหรือไม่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 ได้มีซิงค์นะครับก็เปิดทางนี้ก็แล้วแต่เรานะครับนี่ครับเปิดได้นะครับเปิดมาแล้วนะครับกลัวยุงเข้านะครับก็ให้ทำการปิดแบบนี้นะครับ เอออันนี้เป็นบานสลับนะครับผมนี่ครับ แบบนี้ได้นะครับ นี่ครับก็คือกัน นี่นะครับก็คือกันยุงแล้วกันนะครับกันยุงง่ายๆเลยสเต็ปนี้นะครับ ก็เอาอากาศเข้านะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็งานพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนะครับ งานแบบนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับนี่ครับมีตัวเบรกมีเอ่อตัวล็อกนะครับผม เป็นตัวล็อกนะครับนี่ล็อกเลย แค่นี้เองนะครับผมก็ ง่ายๆเลยนะครับสวยงามนะครับก็ลื่นดีนะครับนี่ครับช่างบีนะครับก็อันนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับตัวนี้จะบานใหญ่นะครับ ตัวนี้จะบานใหญ่หน่อยนะครับผม นี่ครับลื่นๆเลยนะครับลื่นๆเลย นะครับนี่ ปั๊บอ่าอันนี้นะครับก็มีมุ้งลวดอีกเหมือนกันนะครับก็มีมุ้งลวดทั้งหมดนะครับผมว่าเวลาปิดเปิดนะครับยุงก็จะเข้ามากวนใจเราไม่ได้นะครับอย่างกลางคืนนะครับก็จะเอาลมเข้าโดยที่ไม่เปิดแอร์นะครับเอาลมเข้าแล้วก็เปิดให้เหลือแต่
มุ้งลวด
ช่องยุงนะครับผมแค่นั้นเองช่องกันยุงนะครับก็มีคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะมีถามแคะแซะแงะอีกว่าบานแบบนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับผมก็ ก็เดี๋ยวถามช่างบีเลยก็แล้วกันก็นี่นะครับตัวล็อกนะครับผมนี่ตัวล็อกนะครับล็อกง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับซึ่งซึ่งตัวนี้นะครับผมก็
อืมมีตัวเบรกเหมือนกัน
มีตัวเบรกเหมือนกันนะครับมีร่องใครร่องมันนะครับก็มีคนถามแคะแซะแงะมาว่าบานเลื่อนนะครับเอ่อเลื่อนลำบากนะครับเห็นถามมาในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแคะแซะแงะจะทำให้ดูแล้วกันนะครับว่าเลื่อนลำบากต้องแก้ไขตรงไหนนะครับอ่ะช่างบีมาแล้วนะครับช่างบีครับ
ครับ
เอ่อหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับประมาณวงเท่าไหร่ครับ
วงมันความสูงจะอยู่เมตรหนึ่ง
ครับ
ส่วนความกว้างจะอยู่ประมาณเมตรแปดสิบบาทเอ้ยเมตรแปดสิบเซน
ไม่แปดสิบนะครับผมก็อันนี้ที่ช่างบีทำทั่วไปราคาเท่าไหร่
มันถ้ามีมุ้งด้วยก็จะอยู่ประมาณสามพันห้าสามพันแปดใกล้ไกลครับ
สาม สามพันห้าสามพันแปดนะครับผมอ่า
ครับระยะทางใกล้ไกล
ใกล้ๆนี่ก็ต่อได้นะครับผมใช่ไหม
ครับ พูดคุยง่ายครับ
นี่พูดคุยง่ายว่านอนสอนง่ายกันแล้วกันนะครับผมก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็จะฝากให้ช่างบีฝากเบอร์โทรไว้แล้วกันนะครับเผื่อใครที่อยู่กำแพงเพชรนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมอยากจะใช้บริการของช่างบีนะครับผมช่างบีฝากเบอร์หน่อยครับ
ครับ ครับ บี ศูนย์เก้าสามสองสามสี่ห้าห้าหนึ่งสี่ครับ
โอเคนะครับผมก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็เอามาให้กับ FC หรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่ที่อยากรู้นะครับเอามาให้ดูให้ได้รู้กันนะครับว่าวิธีการตามช่างกระจกมาติดที่หน้างานหรือที่บ้านเรานะครับง่ายๆไม่ยากเลยนะครับก็แค่ตามมาแล้วก็มาวัดหน้างานเลยอย่างนี้แข็งแรงนะครับทำแบบนี้นี่แข็งแรงเลยนะครับดีกว่าไปซื้อแบบสำเร็จแล้วก็เอามาติดนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับสั่งได้ด้วยจะเอาแบบไหนนะครับอ่าก็ถ้านะครับใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ